สวัสดีครับ FC Fanpage นะครับ วันนี้เรามารีวิว Toyota Yaris อีกแล้วนะครับผมก็คันนี้นะครับมาจัดเป็นล้อ TC 105N นะครับผมขอบ 15 นะครับกว้าง 7 นะครับออฟ 35 นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ ใส่แล้วไม่ล้นซุ้มนะครับ ยางก็เป็นของยี่ห้อ LANDSAIL นะครับ ยางใหม่นะครับ 195 50 นะครับ ปี 22 นะครับผมก็ดอกยางเต็มเลยครับล้อสี silver สวยๆนะครับก็ นะครับผม พร้อมใส่ถ่วงนะครับคันนี้เทิร์นล้อเก่านะครับจ่ายเงินประมาณ 6,000 บาทนะครับ ก็สวยๆเลยครับ แถมครอบเบรกฟรีด้วยนะครับ คันนี้สเต็ปก็มีโหลดช่วงล่างนะครับ โหลดสปริงนะครับ ก็สวยเลยสำหรับ Toyota Yaris นะครับ บอกเลยว่าสวยเลยครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ใครที่แต่งรถอยู่แนวนี้นะครับผมอยากได้ล้อแนวนี้สวยๆนะครับ สีแบบนี้นะครับ ติดต่อมาหาเราได้นะครับเพจเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ล้อสวยยางสวยนะครับ การันตีใช้ยาวๆนะครับผม ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0863124118 นะครับผมสวยๆเลยครับ ขอบคุณมากครับผม
มาชมรูปนี้กันนะครับ สวยๆเลยนะครับ Yaris กับ TC 105 นะครับ ถ่ายรูปแบบไกลๆ มุมกำลังดีนะครับ รถโหลดแป๊กๆสวยๆนะครับ ภาพนี้ก็สวยเช่นกันนะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อเราได้ อันนี้มุมไกลนะครับ ถ่ายติดหน้าร้านนะครับ สวยๆเหมือนกันนะครับผม ดูมุมห่างๆ อันนี้ดูมุม ขวามือของรถนะครับ สวยเลยนะครับ อันนี้มุมล่างชิดติดพื้นนะครับ ด้านขวามือของรถนะครับ อันนี้มุมสูงนะครับ มุมสูงด้านหน้ารถนะครับ สวยเลยครับ ไม่ล้นซุ้ม อันนี้มุมใกล้สำหรับล้อแม็กนะครับโชว์ครอบเบรก ด้านนี้เป็นมุมโชว์ลายยางนะครับ สวยๆเลยนะครับผม RS 009 นะครับ LANDSAIL อันนี้เป็นมุมท้ายรถนะครับ อันนี้มุมใกล้ๆล้อนะครับ กับยางนะครับผม มาดูมุมนี้นะครับ ก็เป็นมุมล้อแม็กกับยางนะครับ สวยๆเลยแล้วก็ครอบเบรก อันนี้มุมไกลนะครับ ถ่ายติดหน้าร้านนะครับ สวยมากนะครับ มุมนี้ อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของเจ้าของรถนะครับ ก็ขออนุญาตลงนะครับ ผมเป็นเจ้าของรถเจ้าของล้อนะครับ ความเท่นะครับ ขออนุญาตลงด้วยนะครับผม